ទីហ្នឹងពីបន្ទាប់មកខាងក្មេងស្រីហ្នឹងក៏បាននិយាយថាគាត់នឹងយកប្រទេសកម្ពុជាចេញពីលើផែនទីមួយហ្នឹងមូលហេតុប្រទេសកម្ពុជាគឺសម្បូរ
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะครับในสังคมของคนเขมรเขาล่าสุดพวกเขาไปเห็นบทสัมภาษณ์ของสาวชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับโดยเธอเนี่ยถูกหนุ่มชาวจีนถามว่าเธอต้องการให้ประเทศไหนหายไปจากโลกนี้ซึ่งสิ่งที่เธอบอกก็คือฉันอยากให้ประเทศกัมพูชานั้นสูญหายไปจากโลกนี้ซะอย่างนั้นคนเขมรเขาก็เลยออกมาดิ้นกันพล่านเลยนะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมพวกบ้านเลขที่สองกับบ้านเลขที่สามเนี่ยถึงได้เกลียดเรานักโอ้นี่แสดงว่ายังไม่รู้ตัวอีกนะครับเนี่ยถึงได้ตั้งคำถามแบบนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้อย่าลืมนะช่วงนี้หมอนโซโลมอนมีโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นเดือดมานำเสนอกันนะจ๊ะนั่นก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหรือว่าจะเป็นหมอนกับหมอนข้างหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบครอบครัวก็คือซื้อหมอนสองใบแถมหนึ่งหมอนข้างกันไปเลยถ้าใครที่มีปัญหาปวดไหล่ปวดคอปวดบ่าหมอนโซโลมอนช่วยท่านได้เราออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของคนไทยรวมถึงท่านใดที่ชอบ feel หมอนตามโรงแรมห้าดาวอะไรแบบนี้ก็ต้องบอกว่าหมอนโซโลมอนนี่แหละที่คุณนั้นต้องการเพราะเป็นหมอนที่โรงแรมห้าดาวในไทยนั้นส่วนใหญ่เลือกใช้กันนะจ๊ะใครที่สนใจก็จัดไปเลยคนละสิบถึงยี่สิบชุดและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่ตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสสังคมของคนเขมรเขาเลยนะแต่อยากจะบอกว่าจริงๆคลิปนี้เนี่ยนายเห็นมานานมากๆแล้วนะครับแต่เพิ่งจะมาดังเอาณช่วงช่วงนี้โดยในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นการทำคอนเทนต์ของหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งโดยเป็นการสอบถามคำถามวัยรุ่นชาวเวียดนามนะครับซึ่งคำถามก็จะประมาณว่าคุณชอบผู้ชายประมาณไหนคุณชอบกินอะไรคุณมีสเปคแบบไหนอะไรประมาณนี้แต่ประเด็นคือคุยเล่นกันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆพิธีกรชายเนี่ยแกก็ดันนึกพิเรนถามคำถามสาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับประมาณว่าถ้าเธอมีความสามารถพิเศษอยากให้ในโลกนี้เนี่ยมันทำให้ประเทศประเทศหนึ่งหายไปได้เธอจะทำให้ประเทศไหนที่มันหายไปและสิ่งที่สาวชาวเวียดนามคนนั้นตอบมาก็คือฉันต้องการให้ประเทศกัมพูชานั้นหายไปจากแผนที่โลกนี้นะครับแล้วก็ขำกันหัวเราะคิกคักมีความสุขกันอยู่สองคนราวกับว่าเป็น puppy love กันเลยทีเดียวซึ่งประเด็นก็คือหลังจากที่ช่วงนี้มันมีดราม่าเกี่ยวกับเวียดนามนั้นต้องการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนเขมรเขาก็เลยมีการเอาคลิปนี้เนี่ยมาแชร์กันนะครับแล้วก็มีการแขวนว่าเนี่ยพวกคนเวียดนามพวกเขาคิดกันแบบนี้พวกเขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลยเราไปทำอะไรพวกเขาทำไมพวกเขาถึงได้เกลียดเราขนาดนี้แล้วก็ผ่านมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับว่าประเทศไทยกับประเทศเวียดนามเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเลยนิสัยเหมือนกันเด๊ะๆพวกเขาคงจะต้องการที่จะลบประเทศเราออกจากแผนที่โลกเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยนะก็งงงวยเหมือนกันนะครับว่าในคลิปเนี่ยแม่งเป็นหนุ่มชาวจีนคนพูดแม่งเป็นคนเวียดนามแต่แม่งเสือกโยงมาถึงพี่ไทยเราซะได้แล้วไปไปมาๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทั้งประเทศไทยและก็เวียดนามตอนนี้กลายเป็นประเทศที่หิวกระหายสงครามในสายตาของคนเขมรไปแล้วนะครับแล้วกลายเป็นสองประเทศที่ด้อยพัฒนาเกี่ยวกับด้านการศึกษาในสายตาของคนเขมรเพราะพวกเขารู้สึกว่าทั้งไทยและเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ชอบสั่งสอนกันว่า ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่มีแต่คนจน เป็นประเทศที่มีแต่ขอทานนะครับ ไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรให้กับชาวโลกนี้เลย แถมบางส่วนก็มีการออกมาว่ารัฐบาลเราเนี่ยควรที่จะมีการส่งจดหมายไปตักเตือนชาวเวียดนามคนนี้ ว่าเธอไม่ควรพูดอะไรแบบนั้น และทางที่ดีเธอควรจะออกมาขอโทษเราชาวกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ไม่งั้นชาวกัมพูชาเราอาจจะทำแคมเปญแบนสินค้าของเวียดนาม และเวียดนามอาจจะเดือดร้อนได้ เฉกเช่นเดียวกันกับตอนนี้ที่ประเทศไทยกำลังโดนเราแบนสินค้า ทำให้ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของพวกเขากำลังจะพังทลาย คนเขมรเขาก็มีการมโนกันไปไกลเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่บอกแหละเรื่องนี้ประเทศไทยแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนเขมรเลยแม้แต่นิด แต่ก็ยังอุตส่าห์โยงมาได้นะครับ แต่ที่เวลามีคนไปตุยที่บ้านตัวเองเนี่ยดันบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิด เป็นฝีมือของต่างชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน เป็นคนเกาหลีใต้ เป็นคนเวียดนาม เป็นคนมาเลเซีย เป็นคนอินโดนีเซีย รวมถึงเป็นคนไทย คิดดูทัศนคติของไอ้พวกลูกหลานละแวกมันคิดกันแบบนี้ สรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นพวกความรู้ต่ำ อันนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่ามันมีสาวเวียดนามคนหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอเนี่ยต้องการให้ประเทศกัมพูชาหายไปจากแผนที่โลก พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันเลวมาก พวกเสียมกับพวกยวน ก็สำหรับคอมเมนต์แรกนี่นะครับ อย่างที่บอกนะ คนไทยแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้เลยนะครับ แม่งบอกว่าคนไทยเลวซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็เพราะว่าเรานั้นดีกว่าพวกเขาไง พวกเขาก็เลยอิจฉา และอยากให้เรานั้นหายไป แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทั้งประเทศไทยและเวียดนามเกลียดคนเขมร แต่ทำไมถึงต้องการที่ดินของคนเขมรกันนักกันหนา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ามีคนถามฉันว่าฉันต้องการให้ประเทศไหนหายไปจากแผนที่โลก ฉันก็จะตอบเหมือนกันว่าประเทศนั้นก็คือเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพี่น้องทุกคนเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้ ก่อนที่เวียดนามจะมีเมืองหลวงอย่างโฮจิมินห์ เมืองหลวงแห่งนี้เคยเป็นแผ่นดินของเขมรมาก่อน ตอนนั้นกัมพูชายิ่งใหญ่มาก และสู้รบกับอเมริกา เพียงแต่สุดท้ายเราต้องเสียดินแดนให้กับอเมริกา และอเมริกาก็มอบพื้นแผ่นดินผืนนี้ให้กับเวียดนามต่อ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจำไว้นะเขมรทุกคน พวกเสียมกับพวกยวน พวกเขาไม่เคยชอบเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเวียดนามพวกเขาก็เป็นพวกเนรคุณ เราอุดหนุนสินค้าของพวกเขามากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยนึกถึงบุญคุณของเราเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปากบอกไม่ชอบเขมร ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าเขมรก็ไม่ชอบพวกยวนเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรทุกคนควรที่จะมีการแบนสินค้าเวียดนาม เหมือนกับที่เราแบนสินค้าของประเทศไทย เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามนั้นพังทลายเหมือนกับประเทศไทย และทำให้เศรษฐกิจของประเทศเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าถ้าเป็นไปได้ฉันก็ต้องการที่จะลบประเทศไทยกับประเทศเวียดนามออกจากแผนที่โลกเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าจะมีการสอบถามชาวต่างชาติประเทศอื่นๆบ้าง ว่าพวกเขาต้องการให้ประเทศไหนบ้างที่หายไปจากโลกนี้ เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายประเทศที่ต้องการให้เวียดนามและก็ประเทศไทยนั้นถูกลบออกไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็เพราะว่าเราอ่อนแอแบบนี้นี่ไงประเทศข้างเคียง ถึงได้ดูถูกเราต้องการที่จะปล้นแผ่นดินของเรา หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะยิ่งใหญ่ได้เหมือนจีน ที่สามารถทำอะไรก็ได้ไม่มีใครกล้าขัดใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือมันเป็นคำถามที่ไม่ควรที่จะถามมันเป็นคำถามที่แย่มากๆและคนที่ตอบก็ไม่มีหัวคิดคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้คนเวียดนามอาศัยอยู่ในกัมพูชาเยอะมากขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านั่นคือเหตุผลที่ทำไมชาวเวียดนามถึงไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราก็ควรที่จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาบ้างว่าเราต้องการให้ประเทศไหนเนี่ยหายออกไปจากโลกซึ่งประเทศนั้นก็คือเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดังนั้นคนเวียดนามควรที่จะย้ายออกไปจากประเทศกัมพูชาให้หมดย้ายไปอยู่ประเทศไทยซะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสียมกับยวนนิสัยเหมือนกันพวกเขาต้องการเอาแผ่นดินของเราไปเป็นของตัวเองมันเป็นแบบนี้ไม่รู้กี่สิบปีแล้วและพวกเขาก็สั่งสอนให้เยาวชนของพวกเขาเนี่ยเกลียดเรา อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรเขาก็จะไม่พอใจกันนั่นแหละที่อยู่ดีๆ สาวชาวเวียดนามดันบอกว่าต้องการให้เขมรเนี่ยหายออกไปจากโลกนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับทั้งคลิปนี้เนี่ยแม่งเป็นแต่คนจีนสัมภาษณ์คนเวียดนามไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพี่ไทยเลยแม้แต่นิดแต่คอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แม่งโสดมาที่ประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับ เออตอนนี้เอะอะไรก็เอาพี่ไทยมาเอี่ยวด้วยอยู่เป็นประจำนะก็ที่พวกเมื่อลึงสบายใจกันแล้วกันนะยิ่งมีการออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คนไทยเนี่ยรู้เช่นเห็นชาตินะครับว่าคนเขมรแม่งนิสัยยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนจะจดจำเอาไว้นะครับว่าไอ้พวกลูกหลานละแวกเนี่ยมันเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยนึกถึงคุณงามความดีของคนไทยเราเลยนะครับที่เคยช่วยพวกมันไว้หลังจากนี้ก็ช่วยๆกันกันแล้วกันนะ เลิกช่วยเหลือคนเขมรไม่ต้องไปสนใจว่ารัฐบาลรัฐบาลจะสานสัมพันธ์อะไรกับเขมรหรือเปล่าแต่ถ้าคนไทยเราเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เห็นคนเขมรทำงานที่ไหนก็แบนนะครับเลิกใช้เลิกสนับสนุน อันนี้นี่หมายถึงส่วนตัวของน้าเองนะ น้าก็ไม่สนับสนุนให้ใครทำตามแต่ถ้าใครอยากจะทำตามก็จัดไปตามอัธยาศัยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการใช้ชีวิตนะครับใครอยากจะสนับสนุนเขมรก็สนับสนุนต่อไปแต่สำหรับน้าตอนนี้อาจจะยังนะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ